ฉุบเย้
น้องตาน้องอุ้มก่อน
เย้เหลือ
ทีนี้แหละใครจะล้ม ต่อไปตามแม่จ๋า
เลย
เงียบเอาวันนี้ดีกว่า
เอาบอกเลย
ได้ละหนึ่ง
จะเอาแต่ข้างล่างนะ ไม่หมด
ล้มแน่เลย
ไม่
ล้มไม่ล้มล้มไม่ล้ม
ไม่ลงอ่ะ
นั่นไงบอกแล้วมัน ระหว่างน้องอุ้มน้องเติร์ดใครจะทำล้มน้องเติร์ดมันทำล้มเลยเหรอ โอ้ทุกคนเละหมดเลย อะไรล่ะน้องจะคิดอะไรล่ะ ดูซิพี่อุ้มจะทำอะไรเอ่ย ตั้งนี้แล้วก็ผลักให้ล้มอันนึงแล้วก็จะล้มทั้งแผงเลยใช่ไหมลูก โอ้ยฝนตกหนักมาก
โอ้ยทาง เฮ้ยน้องทำได้
ว้าน้องก็ทำได้เหรอโอ้ยน้องเก่ง โอ้ยน้องเก่งจังเลย
ทำได้ไง บ้านเหรอ เลย สีเขียวก็สี
น้องเติร์ดทำได้ด้วยเหรอ
น้องเก่ง
โอ้โห น้องเก่งจังเลยอ่ะ น้องทำอะไรอ่ะอ้าว
น้อง
ทุบทำไมอ่ะ
น้อง
อ้าวทุบของพี่ทำไม อ่ะพี่อุ้มต่อใหม่เลยน้องเติร์ดแกล้งพี่อุ้มเหรอ
มันต้องตรงที่สุดเลยเอ้ย อีกแล้ว สีแดง เอาเลย ก็ยัง
ทำไมชิดกันจังอ่ะ
เฮ้ย
เติร์ดเบาๆนะคะของพี่จะล้มนะคะอ้าว
ก่อน
เมื่อไหร่พี่อุ้มจะทำเสร็จล่ะน้องเติร์ดทำอย่างเงี้ย
ต่อเดิน
เอาเรามาช่วยกันดีกว่าน้องอุ้มกับน้องเติร์ดมาช่วยกันดีกว่า อย่าทำล้มนะ ทำล้มแล้วไม่ได้เล่นสักทีเลย น้องเติร์ดช่วยพี่อุ้มเลยน้องเติร์ดเก่งอยู่แล้ว เติร์ดไปต่อเองไป ไปต่อไป อย่าไปแกล้งพี่นะ น้องเติร์ดต่อของน้องเติร์ดเลย เติร์ดต่อได้เปล่า อ่ะพี่อุ้มทำเลย นี่น้องมาก่อกวน นี่ไงจับให้ ไปเลย เอาอะไรครับ
เอานี่
ไปไหน เอาอะไรล่ะ
เฮ้ย
อ้าวพี่อุ้มทำล้มตัวเองเลย เอาวันไหนเอาไหน ไหนเอาไหนอุ้ยล้ม น้องมาเอาตู้คีบนี้เองอยากเล่นตู้คีบ ตู้คีบนี้หลายปีมากเลยนะตั้งแต่พี่อุ้มอยู่อนุบาล ใช้ยันรุ่นน้องเติร์ดเลย
แม่จ๋ารู้ไม่อยากมาดูนี่
<laughs> ไหนอะไรพี่อุ้มให้ดูอะไรวะ ดูซิพี่อุ้มทำได้หรือยัง ไม่ โอ้ยน้องอ่ะ
น้องเตะ
น้องใช้มือสิครับ
มันเป็นได้ เราแบบไม่สวยอะแม่อุ้ย
น้องเติร์ดเนี่ย
ไม่นะ ไม่เหมือนกัน บอกไม่
ใส่เข้าไป แล้วทีนี้มันทำได้ไหมเนี่ยพี่อุ้มไม่ได้พังเหรอหุยได้ใช้ได้อยู่พี่อุ้มทำนี้ พี่อุ้มทำให้นะพี่อุ้มไปคีบได้เปล่า มาดูซิเรามาลุ้นกันดูซิ
ถ้ามันไปทางนี้อ่ะ
แม่ว่ามัน ถ่านมันหมดเหรอหรือยังไง
ทานหมด
หรือสวิตช์มันพัง
ทานหมด เอาไง
เพราะว่าตั้งแต่ซื้อมายังไม่เคยเปลี่ยนถ่านเลย ครับ ต้องไปซื้อถ่านมาเปลี่ยนก่อน
ก็ชนะ
มาแข่งกันต่อเลยว่าใครต่อสูงกว่าคนนั้นชนะอุ้ยน้องเติร์ด <laughs> น้องเติร์ดเก่งจังเลยนี่
ชู
เราต้องเอานี้ใส่นี้ก่อนพี่อุ้มต่อเสร็จแล้วนะ ตัวเองต้องทำอย่างนี้ก่อนนี่ แล้วก็อันนี้ตั้งขึ้นนะคะ
แม่จ๋าช่วยน้องนะแต่หนู
พี่อุ้มถึงไหนแล้วอุ้ยพี่อุ้มได้หลายชั้นแล้วว่ะ
แม่จ๋าช่วยน้องแต่หนู
น้องเติร์ดเร็วๆๆคนน้องเติร์ดถึงไหนแล้ว
มาตี้มาตี้
ช่วยกันช่วยกัน ทำเป็นเปล่า ว้าย <laughs> หล่นพร้อมกันเลย
โอ้ ทำของน้องแม่อันนี้หนูทำของน้องพัง
<laughs> เหรอ
เมื่อกี้หนูน้องไม่ได้หล่นอันนี้ของหนูไปหล่นอย่างนี้
แต่ไปตามน้องเติร์ดเติร์ดต่อเลยเติร์ดต่อเลยอ้าว มีพานอีก ใครแกล้งพี่บอกมาใครแกล้งพี่
แม่ตอนนี้หนูโตแบบเนี้ยน้องเอามาจากไหนก็ไม่รู้หนูโตแบบเนี้ยแล้วก็เอามือทำอย่างเงี้ยเลยอะ
อ้าว <laughs> ล่ะ
เงี้ยเจ็บมือ เจ็บอย่างเงี้ยเลยน้องเติร์ดอะน้องเติร์ดทำเอามาจากไหนก็ไม่รู้
มีคนพาทำเปล่า
ไว้ ไว้
ไหนน้องคุยอะไรด้วย
ไว้
น้องคุยอะไรกับพี่อุ้ม
น้องอยู่แล้ว
พี่อุ้มทำเสร็จไหมเนี่ยวันเนี้ยฮะ มีคนก่อกวนอ่ะพี่อุ้ม เอาไปใส่ตู้คีบหมดแล้วเนี่ยโนดูทำแล้วจะเอาออกได้ไหมทีนี้ ฮะปุณวิทย์
หยุด
แกล้งพี่อีกแล้ว
เอาไปเล่นบน
พี่อุ้มหอบหนีแหละพี่อุ้มหอบหนีแล้ว
เอาไปเล่นบนโต๊ะ
พี่อุ้มหอบหนีแล้ว คนตามไปมีคนตามไป
ตามมาตามมา
ตามมา
มันจะได้รู้ได้เหมือนเดิมละ
มานี่เร็วมานี่เร็ว น้องเตยช่วยพี่อุ้มดิลูก น้องเตยช่วยพี่อุ้มเลย อย่าแกล้งพี่อุ้มนะ
ว้าว
ไปไหนครับ
เขาไหน เขาไหน
<laughs> เต็มตู้คีบเลยพี่อุ้ม สูงแล้ว ก่อนเด็กป่วนจะมาแกล้งพี่อุ้มหันมาแล้วพี่อุ้ม หันมาแล้วพี่อุ้ม
ไหวแล้วอย่าไม่เอาไม่เอา
อย่าพึ่งนะอย่าพึ่งแกล้งพี่อุ้มนะ ดูเด็กมันตื่นเต้น อย่าพึ่ง <laughs> ไปเก็บมาให้พี่อุ้มเลย
เขาไหน เขาไหน
ไปเก็บมาเลย
แล้วต้องสูงก่อน
อ้าว เดี๋ยวพี่อุ้มต่อสูงๆก่อนแล้วค่อยเล่น
ต่อ
น้องเตยเก็บมาลูกอย่าไปเฟี้ยงไว้ข้างในนะครับ เก็บยาก นุ่นเอาไปโยนไว้ใต้โต๊ะกินข้าวนุ่นพี่อุ้มน้องเติร์ดอะ
จะตอบแบบนี้ แบบใหม่
ดูเด็กคนนี้ดูสิ ทำอะไรเนี่ย
แอบแอบแอบ
โอ้โห แอบอะไร
แอบ
แอบดูก่อนโอ้โหเต็มตู้คีบเลย
บอก แอบบอกแอบบอก แอบบอก แอบบอก
เขาเรียกว่าเด็กดื้อ
แม่รู้แต่
เฮ้ย <laughs> น่าสงสารพี่อุ้มจังเลยโดนน้องแกล้งอีกแล้ว พี่อุ้มมาแล้ว
คิด
คีบไม่ได้สิเดี๋ยวให้ป้าเต๋าซื้อถ่านมาใส่ให้ใหม่ลูก
ได้
ได้ไหมครับ
ได้
ได้
คิดได้ ทำเองล้มเอง
อ้าว <laughs> ทำเองล้มเองเหรอ เดี๋ยวเล่นบล็อกเสร็จเราเตรียมตัวไปท่องคำศัพท์กันนะ ไหนเตอร์ต่อให้พี่อุ้มดูซิไหนต่อดูซิไปเอามาใหม่เร็วมีอีกไหม มีไหม
โอ้ คนเนี่ยเดี๋ยวดูนะดูนะ ดูนะ พี่จะทำไหม ไม่หมด ดูมันมีสามอันพี่ขออันหนึ่งพี่ขออีกสอง
ทำอะไร
เอาเดี๋ยวจะทำได้ไหม อันสุดท้าย
อ้าว
เฮ้ย
อ้าวเหลืออันเดียวเร็ว
ทำได้ เย้
ล้มหมดแล้ว
แม่ของแม่
ดูน้องเติร์ดก่อนน้องเติร์ดแม่น้องเติร์ดปาสิ ไปโดนนะ
ไปเลย
หนึ่งสองสามโอ้โหไม่โดนโอ้โหเกือบโดน ไปเลยโอ้โหไปเอามาใหม่ไปเอามาใหม่ อุ้ยหมดเลยอ่ะอันเดียวอ่ะ
เย้ เฮ้ยได้
เติร์ดได้เปล่า อ้าว ไม่ได้ขี้โกงเลย
เอาไปทำ บอก
บล็อกลูกบล็อก
เอาไปของพี่
น้องไปนอนอยู่ไกลๆนู่นไปนอนรอตรงนู้นไป เริ่มเลย ต่อไปตาน้องเติร์ด
ได้แล้ว
เว้ยเอาอีกเอาอีกไปไหนที่ไหน
ดูละ ได้
พี่อุ้มหมดแล้วนะพี่อุ้มได้หมดแล้วนะต่อไปตาน้องเติร์ดนะ เอาให้ล้มให้หมดเลยนะเร็ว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  อ่ะหนึ่งสองสามมาเลย เอาเลยน้องเติร์ดเอาเลย เว้ยเว้ย
อุ้ย สองอันนะพี่ให้
เก่งตบมือน้องหน่อย พร้อมกันเลยพร้อมกันเลยเว้ยพี่น้องได้ไปแล้วหนึ่งเฮ้ยพี่มันก็ได้หนึ่ง
ได้แล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยดูเด็กคนนี้สิเฮ้ย เฮ้ย ฮะ
บอกบอลนะ ว่าหนู
ดูสิมีอะไรบ้าง
บอล
โอ
บอล้
น้องเติร์ดได้บอลยักษ์มาเลยพี่อุ้มได้บอลจิ๋ว สีเดียวกันเลยสีอะไร น้องเติร์ดสีอะไรบอลสีอะไรครับ บอลสีอะไรเมื่อกี้สีฟ้าน้องบอก
อยู่ตรงนี้
ล้มไหมล่ะเนี่ย <laughs> จะล้มไหมบอลเบาๆ อุ้ยล้มอุ้ย
บอล บอล
ไปหยิบมาสิครับ
จะอยู่ตรงเส้นนี้นะบอลเอาไปเลย
พี่อุ้มตั้งให้น้องหน่อยครับ มาเลยน้องเติร์ดเฟี้ยงเลย
หนึ่งสอง
ว้ายอุ้ย
ว้ายน้องเต๋อโอ้ปีปี
<laughs>
ปีปี เอา ปีเลย
อ้าว
อ้าว
ปิดคลิปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ฝากกดติดตามช่อง YouTube น้องอุ้มน้องเติร์ท Channel ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะคะ บ๊ายบาย น้องเติร์ทบ๊ายบายยัง เติร์ทบ๊ายบายยัง บ๊ายบายยัง บ๊ายบาย